สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่อง complex sentence นะคะ Complex sentence ก็คือประโยคความซ้อน คือมีประโยคย่อยสองประโยคอยู่ในประโยคเดียวกัน คือรวมให้เป็นหนึ่งนะคะ จะมีการใช้ adjective clause ซึ่งเป็นส่วนที่มาขยายคำนาม ในการลดรูป 2 ประโยคให้เป็น 1 ประโยคนั้นนะคะ เราก็จะใช้ adjective clause ซึ่งมี which that who whom แล้วก็ whose ด้วยนะคะ ในการใช้ ทีนี้เราก็ต้องมารู้ก่อนว่าประโยค 2 ประโยคที่ว่าเนี่ย เราจะลดรูปประโยคไหน เราก็ดูประโยคนี้ก่อน I thank the woman กับ she helped me นะคะ อันไหนคือ main clause และอันไหนคือ subordinate Subordinate ประโยคความรองก็คือเหมือนกับอ่านแล้วไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ ในที่นี้ก็คือ she helped me อยู่ๆมาบอกว่าเขาช่วยฉัน เคยช่วยฉันไว้อะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยเข้าใจ ถ้าเทียบกับ I thank the woman ฉะนั้นแล้ว I thank the woman ก็เป็น main clause เวลาลดรูปเสร็จแล้ว complex sentence ที่เราได้ก็คือ I thank the woman who helped me นะคะ ใช้ who มาขยายคำนาม นามที่ว่านี่ก็คือ woman นะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนกันวันนี้ว่าทำอย่างไรที่สองประโยคนี้จะเป็นหนึ่งประโยคข้างล่างในกรอบนี้ได้ เราก็จะใช้กฎว่ามือปืนไซร้ซอกคอนะคะ มือปืนไซร้ซอกคอ ยกตัวอย่าง ตัวอย่างที่หนึ่ง The scientist is มีสองประโยคนี้ แยกก่อนว่าไหนคือ main และไหนคือ subordinate อันนี้อยู่ๆมาบอกว่า we met her yesterday ไม่รู้เรื่องเลย ให้เป็น subordinate ไป ประโยคแรกเป็น main clause พอเราแยกได้ปุ๊บ เราก็มาหาดูว่าประธานใน main clause ก็คือ the scientist ใช่ไหม ทีนี้ประธานในประโยคนี้ก็คือ we นอกนั้นก็คือ met her yesterday แต่คำซ้ำของประธานในประโยค main clause ก็คือ her ถูกไหม her ฉะนั้นแล้วเราก็จะลดรูป หาอะไรมาแทน her ที่ว่านี้ให้ได้ ทีนี้กฎของเราก็คือมือปืนไซร้ซอกคอใช่ไหม เราก็จะหาก่อนว่าประโยค main clause เราอ่ะมีประธานและส่วนเติมเต็มอย่างไร complement ส่วนเติมเต็ม เราก็เขียนแยกกิ่งไม้ออกมา ประธานคือ the scientist ส่วนเติมเต็มก็คืออ๋อหลังจาก verb เป็นต้นไปยาวไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูว่าในส่วนของ subordinate ที่เราได้เนี่ย ถ้าคำซ้ำ เอาใหม่ ในประโยค subordinate เนี่ย ถ้าเราแยกเหมือนอันประโยค main หลักนี่ก็คือsubject คืออะไร ส่วนเติมเต็มคืออะไรใช่ไหม subject ในที่นี้คือ we ส่วนเติมเต็มก็คือ met her yesterday นี่ส่วนเติมเต็ม เห็น her ที่เราอยากจะกำจัดไหมนะ her ที่เราอยากจะกำจัดเนี่ย มันอยู่ในกิ่งไม้ของประโยคหลัก scientist ตรงนี้ ฉะนั้นเราก็มาแตก scientist อีกทีหนึ่งนะ We met her อ่ะ ได้แล้ว อันนี้เป็น1 The scientist is ยาว2 We met her yesterday เห็นไหม2หน้าที่ของเราก็คือเอาประโยคที่1มารวมกับประโยคที่2เราก็จะได้ ขอเวลาเขียนแป๊บหนึ่ง อ่ะ The scientist we met อ่ะจบแล้ว เรียงเลยนะ The scientist we met her yesterday is well known for her research นะคะยังมี her อยู่ใช่ไหม เราก็จะหาคำมาแทน her นี้ โดยมีตัวเลือกก็คือ that who whom which อ่ะทีนี้เราจะเอาตัวไหนมานะ เราก็มาดูก่อนว่า that for สำหรับอะไร which นี่มันก็คือใช้กับสิ่งของใช่ไหม ก็เหลือ who กับ whom who กับ whom แล้ว ทีนี้ who กับ whom เราจะใช้อะไร ในที่นี้เราก็มาดูว่า her นี่มันถูก met ใช่ไหม ฉะนั้นมันก็เป็นกรรม ฉะนั้นเราก็จะเลือกใช้ whom มาแทน อ่ะ ขีดค่าแล้วนะ ใช้ whom นะ มาแทน ทีนี้มันใช่กฏมือปืนไซร้ซอกคอของเราหรือยังนะ who ตัวนี้ who มาอยู่ใกล้ๆ woman ที่มันมาขยายใช่ไหม แต่ตรงนี้ whom ที่เราเลือกเนี่ย ยังอยู่ห่างไกลกับ scientist มากเลยนะ ฉะนั้นเราก็โยกมันมาแทนไว้อยู่ตรงนี้เลย กลายเป็น The scientist whom we met yesterday is well known for her research นะคะ เสร็จ ทีนี้ถ้าใครสงสัยเรื่องมีคอมมาหรือไม่มีคอมมา อย่างเช่น the scientist comma เสร็จปุ๊บ ประโยคมันหยุดแค่ไหน yesterday อ่ะ ถ้ามีคอมมา การมีคอมมาคืออะไร การมีคอมมาคือการที่ทั้งประโยคนี้สามารถยกออกได้โดยความหมายยังคงเหมือนเดิมอยู่ สมมุติเราขีดค่าไอ้ที่มันอยู่ในคอมมาออก อ้าว เหลืออะไรอะทีนี้ไม่เหลืออะไรเลยถูกไหม เหลือ the scientist is well known for her research จบ แล้วที่เราเจอเขาเมื่อวานล่ะ อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหน ก็ไม่มี ฉะนั้นแล้วณจุดนี้ไม่ใส่คอมมานะคะ The scientist whom we met yesterday is well known for her research จบค่ะ มีการบ้านด้วย เอาไหมการบ้าน อันนี้แล้วกันการบ้าน In my department there are 20 employees. Two of them are from scientific areas นะคะ อันดับแรกที่จะทำข้อนี้ก็คือ อันไหนคือ main อันไหนคือ sub ก่อน และเราจะต้องการเอา adjective ตัวไหนมาใช้ และลำดับที่การวางมันเป็นอย่างไร โอเค จบค่ะ